หลายคนเชื่อว่าการทำบุญคือการถวายของ การใส่บาตร หรือการสร้างวัตถุสิ่งของใหญ่โต เพื่อหวังผลบุญตอบแทนในภายหน้า แต่ในความเป็นจริงแล้ว แก่นแท้ของบุญไม่ได้อยู่ที่สิ่งที่เราถวาย แต่อยู่ที่จิตใจขณะนั้นของเราเอง หากใจเรายังเต็มไปด้วยความโลภ ความคาดหวัง หรือความอยากได้ผลตอบแทน บุญนั้นก็ยังไม่บริสุทธิ์แท้จริง วันนี้ขอเชิญทุกท่านเปิดใจ ฟังอย่างลึก เพื่อจะได้เข้าใจว่าแท้จริงแล้ว บุญคืออะไร ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแสงธรรมส่องใจ พื้นที่เล็กๆแห่งนี้ เรามุ่งมั่นที่จะส่งต่อธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ในภาษาที่เข้าใจง่าย ลึกซึ้ง และเข้าถึงใจ เพื่อให้ธรรมะเป็นแสงนำทางในชีวิตประจำวัน ส่องสว่างใจของผู้ฟังทุกคน ให้เห็นหนทางแห่งปัญญา ความสงบ และความพ้นทุกข์ ทุกคลิปในช่องนี้ถูกเรียบเรียงอย่างตั้งใจ เพื่อให้ทุกถ้อยคำไม่ใช่เพียงคำสอน แต่เป็นแรงบันดาลใจให้คุณกลับมารู้จักใจของตัวเองอีกครั้ง หลายคนทำบุญด้วยความเชื่อ แต่ไม่เข้าใจความหมายของบุญอย่างแท้จริง เรามักคิดว่าบุญคือสิ่งที่ต้องใช้เงินซื้อ ต้องสร้างวัด ต้องถวายของ ต้องจัดใหญ่ให้คนเห็น ถึงจะได้บุญมาก แต่แท้จริงแล้ว พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า บุญคือเครื่องชำระใจให้สะอาด คือการทำให้ใจเบา ใจดี ใจสว่าง การยิ้มให้ใครด้วยเมตตา การให้อภัยคนที่เคยทำร้ายเรา การวางใจให้เป็นกลางต่อสิ่งที่เกิดขึ้น สิ่งเหล่านี้คือบุญ ไม่ต้องใช้เงิน ไม่ต้องมีใครเห็น เพราะบุญไม่ใช่สิ่งที่ต้องอวด แต่เป็นสิ่งที่ต้องรู้สึก คนจำนวนมากทำบุญแต่ยังทุกข์ เพราะยังยึดมั่นถือมั่นในผลบุญ ยังคาดหวังให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตอบแทน หรือให้ชีวิตดีขึ้นโดยไม่เปลี่ยนพฤติกรรมของตนเอง พระพุทธองค์ทรงสอนว่าบุญไม่ได้อยู่ที่สิ่งที่ทำ แต่อยู่ที่เจตนาตอนทำ หากทำด้วยใจดี ใจสงบ ใจปรารถนาดี แม้เพียงยกมือไหว้ด้วยศรัทธาก็เกิดบุญใหญ่แล้ว แต่หากทำบุญด้วยใจอยากเอาเปรียบ ใจโลภ หรือใจอยากอวด แม้ถวายของมากเท่าใดบุญก็ไม่อาจเต็มได้ ในทางธรรม บุญคือพลังงานของความดีที่เกิดจากใจที่บริสุทธิ์ และความเข้าใจในสัจธรรมของชีวิต เมื่อเราทำดีโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน เราจะรู้สึกสงบในทันที ไม่ต้องรอชาติหน้า เพราะบุญแท้ให้ผลในปัจจุบัน คือใจที่เบา ใจที่สบาย และใจที่ไม่ทุกข์ นี่แหละบุญที่แท้จริง ไม่ใช่สิ่งที่วัดด้วยจำนวน แต่เป็นสิ่งที่สัมผัสได้จากความสุขในใจ ในชีวิตของเรา หลายครั้งที่เราทำบุญแล้วกลับยังรู้สึกไม่สบายใจ เพราะเรายังไม่เข้าใจว่าแท้จริงแล้ว การทำบุญไม่ใช่การแลกเปลี่ยน ไม่ใช่การซื้อความสุข แต่เป็นการชำระใจให้ใส ให้เบา ให้สะอาด เหมือนคนล้างฝุ่นออกจากกระจก เพื่อให้เห็นความจริงของชีวิตได้ชัดเจนขึ้น บุญจึงไม่ใช่สิ่งที่สะสมไว้ภายนอก แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงภายใน ที่ค่อยๆทำให้เราเป็นคนใหม่ ใจใหม่ มีคนจำนวนไม่น้อย ที่ทำบุญมากแต่ยังโกรธง่าย ยังน้อยใจ ยังริษยา ยังทุกข์เมื่อไม่ได้อย่างใจ นั่นเพราะบุญที่ทำยังไม่ถึงใจ เป็นบุญที่ทำด้วยกาย ด้วยปาก แต่ยังไม่ถึงระดับของจิต เมื่อเราเข้าใจว่าบุญคือความเบาใจ เราจะเริ่มเห็นว่าทุกข์ก็เป็นครู ทุกเหตุการณ์ที่ผ่านเข้ามาคือโอกาสให้เราสร้างเพียงเราเลือกจะไม่โกรธ เลือกจะให้อภัย เลือกจะยิ้มแทนการต่อว่า เพียงเท่านี้เราก็ได้บุญแล้ว โดยไม่ต้องเสียเงินสักบาทเดียว พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า บุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือบุญที่ทำให้จิตสงบ เพราะเมื่อจิตสงบ ปัญญาจะเกิด และเมื่อปัญญาเกิด ความยึดมั่นถือมั่นก็จะค่อยๆคลายลง เราจะเริ่มเห็นว่า สิ่งที่เราเคยคิดว่าของเรานั้น แท้จริงไม่มีสิ่งใดเป็นของเราเลย แม้ร่างกายนี้ก็เพียงยืมโลกมาใช้ชั่วคราว เมื่อเห็นเช่นนี้ใจจะอ่อนโยนขึ้น เบาลง และพร้อมให้อภัยทั้งตนเองและผู้อื่น การทำบุญที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่จำนวนเท่าใด แต่อยู่ที่ว่า หลังจากทำแล้ว ใจเราสงบไหม ใจเราดีขึ้นไหม เรารู้จักวางสิ่งที่หนักได้ไหม ถ้าหลังทำบุญแล้ว เรายังโกรธ ยังอิจฉา ยังทุกข์เหมือนเดิม นั่นแปลว่าเรายังไม่ได้เข้าใจธรรมะของบุญ แต่ถ้าเพียงวันหนึ่ง เรานั่งเงียบๆแล้วรู้สึกขอบคุณชีวิต รู้สึกพอใจในสิ่งที่มี รู้สึกอยากให้อภัยคนที่เคยทำร้าย เพียงเท่านี้บุญได้เกิดขึ้นแล้วอย่างบริบูรณ์ เพราะใจเรากำลังสะอาดขึ้น จากการเห็นด้วยปัญญาแท้จริง การเข้าใจบุญจึงไม่ใช่เรื่องของพิธีกรรม แต่คือเรื่องของภาวนา คือการเจริญสติรู้เท่าทันจิตใจ เมื่อเราทำสิ่งดี แล้วมีสติรู้ว่าเรากำลังทำดี นั่นคือบุญ เมื่อเรารู้ว่าเรากำลังโกรธ แล้วไม่ปล่อยให้ความโกรธพาไปทำร้ายใคร นั่นก็เป็นบุญ เมื่อเรารู้เท่าทันความคิดตนเอง แล้วไม่หลงตามอารมณ์ที่เกิดขึ้น นั่นคือบุญในระดับจิต ดังนั้น การทำบุญไม่จำเป็นต้องรอวันพระ ไม่ต้องรอวัดเปิด ไม่ต้องรอใครชวน เพราะทุกลมหายใจ ทุกขณะของจิตที่มีเมตตา มีความสงบ มีความเข้าใจ ล้วนคือบุญทั้งสิ้น บุญอยู่ในทุกการกระทำที่มีสติ อยู่ในทุกคำพูดที่อ่อนโยน อยู่ในทุกความคิดที่ปรารถนาดีต่อกัน บุญจึงไม่ใช่สิ่งที่เราทำเพราะกลัวบาป แต่คือสิ่งที่เราทำเพราะใจเราเข้าใจความดีนั้นจริงๆ เมื่อเราฟังธรรม ใจเราจะเริ่มนิ่ง เมื่อใจนิ่งปัญญาจะเริ่มเกิด เราจะเริ่มเห็นว่าบุญ แท้จริงแล้ว ไม่ใช่สิ่งที่ต้องแสวงหา แต่เป็นสิ่งที่เราสามารถสร้างขึ้นได้ในทุกลมหายใจ เพียงแค่เรามีเมตตา มีสติ มีความเข้าใจในความไม่เที่ยง ใจเราก็เริ่มขาวสะอาดขึ้นทีละน้อย และนั่นคือบุญที่ไม่มีวันหมด เพราะมันอยู่ในตัวเรา ไม่ต้องอาศัยวัตถุหรือพิธีใดๆ บุญไม่ใช่ของสะสม แต่คือสิ่งที่ปลดปล่อย เมื่อเรารู้จักวาง ใจเราจะโล่ง เมื่อใจโล่ง ความทุกข์จะคลาย ความสุขที่แท้จริงไม่ได้มาจากการได้ แต่มาจากการวาง เมื่อเราไม่ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใด เราจะรู้จักคำว่าพอ และเมื่อรู้จักพอเราจะเข้าใจคำว่าบุญอย่างแท้จริง พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ว่า จิตที่มีเมตตาแม้เพียงชั่วขณะหนึ่ง ก็มีอานิสงส์มากกว่าการถวายทานมหาศาล เพราะจิตที่มีเมตตาคือจิตที่บริสุทธิ์จากความโกรธ ความโลภ และความหลง เมื่อใจเราสะอาด ใจเราจะเห็นธรรม และเมื่อเห็นธรรม ใจจะไม่หลงในโลก ไม่หลงในความดีหรือความชั่ว แต่จะเข้าใจว่าทุกอย่างล้วนเป็นไปตามเหตุปัจจัย ดังนั้น ถ้าเราทำบุญด้วยใจที่หวังผล บุญนั้นก็จะมีขอบเขตจำกัด แต่ถ้าเราทำบุญด้วยใจที่วาง ใจที่เข้าใจ ใจที่ปรารถนาดีต่อสรรพชีวิตโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน บุญนั้นจะเป็นบุญที่สูงสุด เพราะมันหลอมรวมเข้ากับธรรมะ และเมื่อใจเราสงบ เบา สะอาด เราจะเห็นได้ชัดว่าแท้จริงแล้วชีวิตนี้ไม่ต้องการอะไรมาก เพียงมีใจที่รู้จักพอ ใจที่ให้อภัย ใจที่เห็นความไม่เที่ยง เพียงเท่านี้เราก็อยู่กับธรรมะได้ในทุกลมหายใจ ธรรมะไม่ได้อยู่บนเขา ไม่ได้อยู่ในวัด แต่ธรรมะอยู่ในใจเราทุกคน ทุกครั้งที่เราหยุดคิด หยุดโกรธ หยุดโลภ หยุดหลง ในขณะนั้นเองใจเราได้กลับบ้าน กลับสู่ความสงบอันแท้จริง ซึ่งเป็นบ้านเดิมของจิตที่พระพุทธเจ้าทรงชี้ไว้ว่าเป็นที่พ้นทุกข์ ขอให้คืนนี้ทุกดวงใจได้พักผ่อนในความสงบ ขอให้เสียงธรรมนี้เป็นแสงส่องใจให้ท่านทั้งหลาย ได้เห็นทางออกจากความทุกข์ ได้เห็นคุณค่าของความว่าง ความเบา และความพอเพียงในใจ เพราะเมื่อใจสงบ โลกทั้งโลกก็สงบตาม เมื่อเราฟังธรรมจนใจเริ่มสงบ เหมือนแสงอ่อนๆที่ค่อยๆส่องเข้าไปในใจ เราจะเริ่มเห็นว่าแท้จริงแล้ว บุญไม่ได้อยู่ที่การกระทำเพียงภายนอก แต่เริ่มต้นขึ้นในขณะนี้เองที่ใจเราวางสิ่งทั้งปวง วางความยึดมั่น วางความคิดฟุ้งซ่าน วางความเศร้าและความกังวล ใจที่วางคือใจที่สะอาด และใจที่สะอาดคือใจที่ถึงบุญ เราไม่จำเป็นต้องรอไปวัด ไม่ต้องรอให้พร้อม เพราะทุกลมหายใจเข้าออกของเราคือโอกาสแห่งบุญ ทุกครั้งที่เรามีเมตตา ไม่โกรธไม่ตอบโต้ ทุกครั้งที่เราให้อภัยแม้กับคนที่เคยทำร้ายเรา นั่นคือบุญที่แท้จริง บุญที่ไม่ต้องแลก ไม่ต้องซื้อ ไม่ต้องอวด แต่จะงอกงามอยู่เงียบๆในใจของผู้เข้าใจธรรม ธรรมะไม่เคยอยู่ไกล เพราะธรรมะอยู่ตรงนี้ อยู่ในความรู้ตัวของเรา เมื่อเรารู้ตัวว่าเรากำลังคิด รู้ตัวว่าเรากำลังพูด รู้ตัวว่าเรากำลังทำ เรากำลังอยู่กับธรรมะแล้ว ไม่ต้องค้นหา ไม่ต้องแสวงหา เพียงรู้แล้ววาง เพียงเห็นแล้วปล่อย จงให้ใจได้พักในคืนนี้ พักจากความคิดที่วงเวียน พักจากความกังวล พักจากความอยาก ไม่ต้องแก้ไขทุกสิ่ง แค่ยอมรับว่าทุกสิ่งเป็นอย่างที่มันเป็น นี่แหละคือความสงบที่แท้จริง เมื่อใจเราสงบ ความสุขก็จะปรากฏเอง ไม่ต้องดิ้นรนหาความสุขจากภายนอก เพราะสิ่งที่เราตามหามาทั้งชีวิตนั้น มันอยู่ในใจเราเอง รอเพียงให้เราหยุดแล้วมองเห็น ขอให้คืนนี้เป็นคืนแห่งการปล่อยวาง ขอให้ใจทุกดวงเบาสบาย เย็นลง และสงบในแสงแห่งธรรม ขอให้ทุกท่านเห็นความจริงว่าบุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต คือการมีใจที่รู้จักพอ ใจที่ให้อภัย และใจที่เข้าใจในความไม่เที่ยง เพราะเมื่อเข้าใจว่าทุกสิ่งย่อมเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป เราจะไม่กลัวอีกต่อไป ไม่กังวลอีกต่อไป แต่จะยิ้มให้กับทุกสิ่งแม้กับความทุกข์ เพราะเรารู้แล้วว่ามันก็เป็นเพียงครูที่เข้ามาสอนใจให้ตื่นรู้ คืนนี้ขอให้ทุกดวงใจได้พักผ่อนในธรรม ขอให้แสงแห่งธรรมส่องสว่างในใจของท่าน และพรุ่งนี้ขอให้ใจที่สงบนี้ กลายเป็นพลังใหม่ในการเริ่มต้นวันใหม่ด้วยเมตตาและปัญญา ขอให้ข้าพเจ้าและสรรพสัตว์ทั้งหลาย พ้นจากความทุกข์ทั้งปวง ขอให้ทุกดวงใจพบความสงบ ความเย็น และความสว่างในธรรม เงียบสักครู่ปล่อยเสียงลมหายใจช้าๆ เบาๆ แล้วจบด้วยเสียงระฆัง3 ครั้ง ทุกครั้งที่เราเหนื่อย จงรู้ไว้ว่าธรรมะไม่ได้อยู่ที่อื่นไกล ไม่ต้องไปค้นหาตามภูเขา ไม่ต้องเดินทางข้ามเมือง แต่ธรรมะอยู่ในใจที่กำลังรู้สึกตัวอยู่ในขณะนี้เอง เมื่อใจเราหยุดดิ้น หยุดค้นหา หยุดอยากให้สิ่งต่างๆเป็นไปตามใจ เราจะเริ่มเห็นว่าสิ่งที่มีอยู่ตรงหน้าก็เพียงพอแล้ว เราจะเห็นว่าความสุขที่เราตามหามาทั้งชีวิต แท้จริงมันอยู่ตรงนี้เอง ในใจที่นิ่งและรู้ ธรรมะไม่ได้อยู่ที่เสียงสวด ไม่ได้อยู่ที่พิธีกรรม แต่ธรรมะอยู่ในปัญญาที่เกิดขึ้นเมื่อเรามองเห็นความจริงของชีวิต เห็นว่าทุกสิ่งไม่เที่ยง เห็นว่าทุกสิ่งเปลี่ยนแปลง เห็นว่าไม่มีสิ่งใดควรยึดมั่นถือมั่น แม้แต่ความสุขก็เช่นกัน เมื่อเข้าใจเช่นนี้ ใจก็จะเบา จะสบาย จะยอมรับได้กับทุกสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่ใช่เพราะเรายอมแพ้ แต่เพราะเราตื่นรู้แล้วว่า ไม่มีอะไรต้องชนะ ไม่มีอะไรต้องแพ้ มีเพียงการเข้าใจว่าทุกอย่างเป็นไปตามเหตุและปัจจัย ในโลกที่ผู้คนมากมายยังวิ่งหาความสุข เราผู้ได้ฟังธรรมเพียงแค่หยุดแล้วรู้ว่าความสุขแท้ไม่ได้อยู่ที่สิ่งที่ได้มา แต่อยู่ที่ใจที่รู้จักพอ อยู่ที่ใจที่ไม่ยึด เพราะเมื่อใจเราว่าง ความทุกข์ก็ไม่อาจเกาะเกี่ยว เมื่อใจเราสงบ ความวุ่นวายทั้งโลกก็แค่ลมผ่าน เมื่อใจเรามีธรรม แม้โลกจะมืดมิดเพียงใด ภายในก็ยังมีแสงสว่างแห่งปัญญาคอยส่องนำทาง เราทุกคนต่างเกิดมาเพื่อเรียนรู้ ไม่ใช่เพื่อครอบครอง เกิดมาเพื่อเข้าใจไม่ใช่เพื่อเอาชนะ และเมื่อเข้าใจสิ่งนี้จริงๆ ใจก็จะเป็นอิสระจากทุกกรงขัง เพราะแท้จริงแล้วธรรมะไม่ได้เป็นคำสอนของใคร แต่มันคือความจริงของชีวิตที่มีอยู่เสมอ เพียงแต่เราเคยละเลย ไม่ได้มองเห็น เมื่อคืนนี้คุณได้นั่งนิ่งๆสักครู่ ได้หายใจอย่างรู้ตัว นั่นคือการภาวนา เมื่อคุณรู้สึกเมตตาต่อตนเองและผู้อื่น นั่นคือการสร้างบุญ และเมื่อคุณเข้าใจว่าทุกสิ่งล้วนชั่วคราว นั่นคือปัญญา บุญไม่ได้อยู่ที่เวลา แต่อยู่ที่ใจ ไม่ว่าเช้าหรือค่ำ ไม่ว่าอยู่บ้านหรือในป่า หากใจเรามีเมตตา มีความสงบ มีการรู้ตัว นั่นแหละคือธรรมะที่แท้จริง ขอให้แสงแห่งธรรมส่องถึงใจทุกดวงในคืนนี้ ให้ทุกชีวิตได้พักในความสงบ ในความเมตตา และให้ทุกความทุกข์คลายลงด้วยแสงแห่งปัญญา จำไว้นะธรรมะไม่เคยหายไปไหน มันอยู่ตรงนี้อยู่ในใจคุณเสมอ เพียงแต่รอให้คุณหันกลับมาและฟังเสียงของใจตนเอง บางครั้งเราออกตามหาความสงบไกลแสนไกล เราคิดว่าถ้าได้ไปวัดนั้น ฟังพระรูปนั้น ได้ปฏิบัติในสถานที่เงียบสงบ เราคงจะพบธรรมะ พบความสุข แต่แล้วเมื่อกลับมาบ้าน เมื่อเผชิญกับเสียงรบกวน ความวุ่นวาย ความสุขที่เราพบในวัดก็หายไป เหลือเพียงความเหนื่อยความสับสน นี่แหละคือเครื่องเตือนว่า ธรรมะแท้จริงไม่ได้อยู่ที่วัด ไม่ได้อยู่ในถ้อยคำ ไม่ได้อยู่ในเสียงสวด แต่ธรรมะอยู่ในใจที่ตื่นรู้ อยู่ในขณะปัจจุบันที่เรากำลังหายใจอยู่ตอนนี้ ทุกครั้งที่เรารู้ตัว รู้ว่ากำลังโกรธ รู้ว่ากำลังทุกข์ นั่นคือการเจอธรรมะแล้ว เพราะการรู้เท่าทันใจตัวเองคือจุดเริ่มต้นของการหลุดพ้น เราไม่จำเป็นต้องหนีจากโลกเพื่อพบธรรม แต่ต้องอยู่กับโลกให้เป็น อยู่กับความจริงโดยไม่ทุกข์ และเมื่อใจยอมรับความจริงได้ ไม่ว่าภายนอกจะเป็นอย่างไร ภายในก็สงบ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ธรรมทั้งหลายมีใจเป็นใหญ่ ใจเป็นผู้คิด เป็นผู้ปรุง เป็นผู้สร้างทั้งบุญและบาป ดังนั้นหากเราเข้าใจเราก็เข้าใจธรรมะทั้งปวง สิ่งที่เรียกว่าบุญจึงไม่ใช่แค่การถวายทานหรือสวดมนต์ แต่คือทุกขณะที่เรามีเมตตา มีความเข้าใจ มีความกรุณาต่อตนเองและผู้อื่น แม้เพียงวินาทีที่ใจไม่โกรธ ไม่อิจฉา ไม่อยากเอาชนะใคร วินาทีนั้นแหละคือบุญ คือธรรมะ คือความสงบที่แท้จริง และในทุกๆการหายใจเราสามารถสร้างบุญได้ ไม่ต้องรอวันพระ ไม่ต้องรอวัดเปิด เพียงหายใจเข้ารู้ตัว หายใจออกปล่อยวาง แค่นั้นเองใจก็เริ่มสะอาดแล้ว ธรรมะไม่ต้องจำ ธรรมะไม่ต้องท่อง ธรรมะต้องรู้และเข้าใจด้วยหัวใจที่สงบเท่านั้น เมื่อเราหยุดดิ้นเราจะรู้ว่าไม่มีอะไรต้องรีบ เมื่อเราหยุดโกรธเราจะเห็นว่าไม่มีใครต้องแพ้ เมื่อเราหยุดยึดเราจะพบว่าไม่มีอะไรต้องเสีย ชีวิตก็แค่นี้เอง มาเพื่อเรียนรู้ มาเพื่อเข้าใจ มาเพื่อเห็นความไม่เที่ยง และสุดท้ายเพื่อวางใจอย่างเบาๆ เพราะเมื่อใจเบาทุกสิ่งก็เบา เมื่อใจสว่างโลกทั้งใบก็ไม่มืดอีกต่อไป ขอให้ทุกลมหายใจของคุณ เป็นลมหายใจแห่งการตื่นรู้ ขอให้ทุกความทุกข์กลายเป็นครูที่นำพาให้เห็นธรรม และขอให้แสงแห่งธรรมส่องถึงใจคุณไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ใด จำไว้นะธรรมะไม่ได้อยู่ที่ใคร แต่อยู่ที่ใจเรา อยู่ในรอยยิ้ม อยู่ในความอภัย อยู่ในทุกความเข้าใจเล็กๆที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน เมื่อใจเราสงบแม้โลกจะวุ่นวายแค่ไหน เราก็ยังยิ้มได้ ยังเข้าใจได้ เพราะเราได้กลับมาพบสิ่งที่แท้จริงที่สุดในชีวิตแล้ว นั่นคือธรรมะในใจเราเอง แท้จริงแล้ว ธรรมะไม่เคยอยู่ไกลจากเราเลย ไม่ต้องออกตามหาที่ภูเขา ไม่ต้องเดินทางไปถึงวัดป่า ไม่ต้องรอพระมาสอน เพราะธรรมะอยู่ตรงนี้ อยู่ในลมหายใจเข้าออกของเรา อยู่ในทุกขณะที่เรารู้สึกตัว ทุกครั้งที่เรารู้ทันความคิดของตนเอง ทุกครั้งที่เราหยุดตามอารมณ์ หยุดตอบสนองด้วยความโกรธ ความโลภ หรือความหลง นั่นแหละคือช่วงเวลาที่ธรรมะปรากฏ ธรรมะไม่ต้องมีเสียงพูด แต่เป็นความเงียบที่ภายในที่ใจรับรู้ได้ด้วยความสงบ เป็นความเข้าใจที่ไม่ต้องผ่านคำสอนยาวๆ แต่ผ่านประสบการณ์จริงของชีวิต ผ่านความทุกข์ที่เราเผชิญ เมื่อเราทุกข์ เราอยากหนีจากทุกข์ แต่พอเราเผชิญกับมันอย่างรู้เท่าทัน เราจะเห็นว่าทุกข์ไม่ได้น่ากลัว เพราะทุกข์คือครูที่สอนให้เราตื่นรู้ เมื่อเราเข้าใจความทุกข์ เราก็เข้าใจธรรมะ เพราะธรรมะไม่ใช่สิ่งที่อยู่เหนือชีวิต แต่คือชีวิตจริงๆที่เรากำลังมีอยู่ตอนนี้ พระพุทธเจ้าตรัสว่าผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเรา ซึ่งหมายความว่าการเห็นธรรมไม่ใช่การเห็นสิ่งลึกลับ แต่คือการเห็นความจริงของชีวิต เห็นไตรลักษณ์ เห็นความไม่เที่ยง ความเป็นทุกข์ และความไม่มีตัวตน เมื่อเรารู้ว่าทุกสิ่งเกิดขึ้นแล้วดับไป เราจะไม่ยึดถือ ไม่หลงในสิ่งชั่วคราว แม้ความสุขก็ไม่ยึด แม้ความทุกข์ก็ไม่หนี เพราะเราเข้าใจว่าทุกสิ่งเป็นธรรมดา ใจที่เห็นธรรมจึงเป็นใจที่สงบ ไม่หวั่นไหวเมื่อได้ ไม่เศร้าใจเมื่อเสีย ไม่ฟูเมื่อมีคนชม ไม่จมเมื่อมีคนติ ใจที่เข้าใจธรรมจะเบา เพราะไม่ต้องแบกโลกไว้ทั้งใบ จะสว่างเพราะไม่ถูกครอบด้วยอวิชชา และจะอ่อนโยน เพราะเห็นความจริงโดยไม่ตัดสิน เมื่อใจเราว่างจากการยึดมั่น เราจะเริ่มมองเห็นคุณค่าของทุกสิ่งรอบตัว ใบไม้ที่ร่วงก็สอนเรื่องความไม่เที่ยง เสียงลมก็สอนเรื่องความปล่อยวาง แม้ความเงียบก็สอนเรื่องความสงบที่แท้จริง นี่แหละคือธรรมะในชีวิตประจำวัน ธรรมะที่ไม่ต้องท่องจำ ไม่ต้องแสดงออก แต่เป็นธรรมะที่มีชีวิตอยู่ในใจเรา เมื่อใจสงบทุกขณะก็กลายเป็นการภาวนา เมื่อใจอ่อนโยน ทุกการกระทำก็กลายเป็นบุญ เมื่อใจเข้าใจ ทุกสิ่งที่เคยทุกข์ก็กลายเป็นทางสู่ปัญญา และในที่สุดเราจะพบว่า ธรรมะไม่เคยอยู่ที่ใคร ไม่เคยอยู่ไกลจากไหน แต่ธรรมะอยู่ที่ใจของเรา อยู่ในความรู้ตัว อยู่ในความเมตตา อยู่ในความเข้าใจ เพราะหัวใจที่มีธรรมคือหัวใจที่รู้จักวาง วางความอยาก วางความกลัว วางความยึดถือ และเมื่อใจวางได้เราจะพบความสุขที่แท้จริง สุขที่ไม่ต้องรออะไร สุขที่อยู่ตรงนี้ สุขที่ไม่เกิดจากสิ่งใด ขอให้ทุกคน กลับมาดูใจตัวเองบ่อยๆ ไม่ต้องหาธรรมะที่ไหนไกล เพราะทุกครั้งที่คุณรู้ตัว คุณกำลังอยู่กับธรรมะแล้ว และเมื่อใจคุณสงบ คุณจะรู้เลยว่าความสุขที่แท้จริงนั้น ไม่เคยอยู่ภายนอก ไม่เคยอยู่ในคำพูดของใคร แต่อยู่ในใจคุณเอง อยู่ในความตื่นรู้ อยู่ในปัจจุบันนี้